สวัสดีครับ ผมนายเฉิดชัย นาเรียงรัตน์ เป็นนักศึกษากศน.ตำบลสามัคคี อำเภอร่องคำ จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็ประกอบอาชีพเกษตรกรครับ คุณครูประจำกลุ่มก็คุณครูสมชัย สัตนาโค เป็นผู้แนะนำให้เข้ามาเรียนกศน.ครับ เข้ามาเรียนกศน.มันมีประโยชน์อันใดก็มีประโยชน์หลายอยู่ครับ จากเราเฮ็ดการเกษตรบ่เป็น เพิ่นก็พาไปศึกษาดูงานต่างๆ เช่นเกษตรผสมผสาน เฮ็ดน้ำหมัก หรือว่าการผสมดินปลูก การเพาะพันธุ์พืชครับ การขายออนไลน์ก็มีครับ เมื่อก่อนผมก็เรียนในระบบการประถมชั้นประถมศึกษาของโรงเรียนบ้านเจ้าของแหละครับ โรงเรียนสามัคคีสำราญวิทย์ แล้วบัดทีนี้จบแล้วก็ไปทำงานกรุงเทพ คิดฮอดบ้านครับ อยากมากลับมาอยู่บ้าน ก็เลยมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานนี่แหละครับ เพราะครับ ก็พอครูมาแนะนำให้ไปเรียน ผมก็เลยไปเรียน แล้วก็มาพบกลุ่มตลอดครับ มา มามีกิจกรรมใดก็ไปนำเพิ่นตลอด แล้วก็ได้ความรู้หลายครับ เทิงวิชาการ เทิงการปฏิบัติ ก็ได้เข้าไปในโครงการ Young Smart Smart One Smart Only ของกศน.ก็ได้เข้าไปร่วม เข้าไปศึกษาคือกันครับ ก็ได้เป็น Smart ของกศน.อำเภอร่องคำครับ เทิงเป็น Young Smart ของจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพร้อมครับ เป็นของกระทรวงเกษตรของกาฬสินธุ์ก็เป็นคือกันครับ จบปีนี้คือกันปีหกสองนี่ครับ ก็เลยได้เรียน Young Smart พร้อมกันทั้งสองทั้งสองโครงการเลยครับ สิ่งหนึ่งที่ผมได้เข้ามาอบรมในโครงการดิจิทัลชุมชนก็เฮ็ดให้ผมได้มีช่องทางการขายที่เพิ่มขึ้น รู้จักมีเพจของตัวเอง ชื่อว่าไร่อารักษ์ฟาร์ม ก็เลยโพสต์ขายของ ก็สามารถตอบโต้กับลูกค้าได้ สามารถขายของได้ ก็มีประโยชน์หลายครับ เพราะกศน.เพิ่นมาสอน จากการที่ผมได้ไปอบรมโครงการดิจิทัลชุมชนกับกศน.ผมก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นครับ ได้รู้จักเครือข่าย รู้จักติดต่อร้านค้าต่างๆ ครับ เช่นของของผมก็รู้จักการเฮ็ดโลโก้เพิ่มขึ้นครับ เป็นโลโก้ของเจ้าของที่สวยงาม คนเห็นคนก็จำได้ครับ ถ้ามีรูปไดโนเสาร์ อันนี้ก็ถ้าว่าของผมก็แม่น แต่ว่ามันเป็นของกลุ่มของกลุ่มข้าวหนองเลิงเปื่อยครับ เอ่อ โลโก้ตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นก็ให้ใช้ได้ แต่ว่าต่อไปผมก็สิเฮ็ดโลโก้ของเจ้าของครับ มาเป็ด มา มาแปะผลิตภัณฑ์ของผม ครับ เทอมนี้ผมก็สิจบม.ต้นแล้วครับ ก็คิดว่าสิสมัครต่อม.ปลายเลยครับ เพราะมันมีประโยชน์ครับ ก็อยากเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง น้องๆ แม่ๆทั้งหลายก็ได้เบิดทุกอายุบ่จำกัดอายุครับ ทุกจังหวัดทุกอำเภอเรียนได้เบิดครับ ครับ ผมก็ขอขอบคุณ กศน.อำเภอร่องคำ คณะคุณครูทุกคนที่เฮ็ดให้ชีวิตผมดีขึ้นครับ ก็ ขอบคุณไปยัง กศน.จังหวัดที่ให้เห็นความสำคัญแก่ชาวไร่ชาวนาเกษตรกรให้มีโอกาสได้เรียนหนังสือครับ
กับผมนายสมชัยสัตนาโค ครูกศนประจำตำบลสามัคคี เป็นครูประจำกลุ่มนายเชิดชัยนาเรียงรัตน์นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น วันนั้นผมได้ออกไปรับสมัครนักศึกษากศน ได้พบกับ นายเชิดชัยนาเรียงรัตน์ และก็ได้ ชักชวน ให้แกสมัครเรียนกับกศน สายสามัญ แก มีความกังวลใจ แกคิดว่าแก ไม่มีเวลาที่จะมาเรียน เพราะว่าแกมีอาชีพเกษตรกรคือทำนานะครับ ผมก็เลยชี้แจงให้แกฟังว่าการเรียนกับกศนนั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะว่ากศนมีการพบกลุ่มสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง หรือเวลามีกิจกรรม ครูก็ จะเรียกเป็นครั้งคราว นายเชิดชัยนาเรียงรัตน์จึงได้ตัดสินใจเรียนกศนสายสามัญ ระดับม.ต้นกับกศนอำเภอร่องคำ กศนอำเภอร่องคำได้จัดโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ โดยนายเชิดชัยนาเรียงรัตน์ ได้เข้าร่วม อบรมในโครงการ และเกิดแรงบันดาลใจ เพราะตัวเขาเองก็มีความ สนใจทางด้านการเกษตรเป็นทุนอยู่แล้ว เขาจึงกลับไปทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ที่บ้านของเขาเอง และได้ผลผลิตเป็นอย่างดี ต่อมากศนอำเภอร่องคำได้จัดโครงการการค้าขายออนไลน์ นายเชิดชัยนาเรียงรัตน์ได้เข้าร่วม อบรม และเขาได้มองเห็นช่องทางการค้าขายทางออนไลน์ และเขาก็ได้ ขายของทางออนไลน์โดยใช้ชื่อเพจ ไร่อารักษ์ฟาร์ม ทำให้ยอดขายดีขึ้นเป็นอย่างมาก ทำให้คุณภาพชีวิต ของครอบครัวนายเชิดชัยนาเรียงรัตน์ดีขึ้นเป็นลำดับ